สวัสดีครับทุกคนหลังจากไม่ได้นั่งคุยกับทุกคนแบบนี้มาสักพักหนึ่งคิดถึงทุกคนนะครับ หวังว่าทุกคนก็ยังคิดถึงผม ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยครับก็ผมมาเรียนต่อที่ประเทศจีนหลายๆอย่างค่อนข้างที่จะแตกต่างออกไปจากประเทศไทย นี่ก็จะมาอัปเดตให้ฟังครับว่า เป็นไงบ้างชีวิตผมเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกคือผมมาเรียนที่เทียนจิน Juilliard School ครับก็เป็นมหาลัยที่เปิดที่ประเทศจีนครับเป็นสาขา 2 ของ Juilliard ที่นิวยอร์กครับก็เป็นโอกาสที่ดีครับนะครับ ผมก็ได้มาเรียนที่นี่ ก็ดีใจด้วยครับ กับยูโรการใช้เงินที่นี่ กับที่ไทย ว่ามันต่างกันขนาดไหน อย่างแรกเลยค่าเงินเราไม่เท่ากันครับจีนกับไทย 1 หยวนมันประมาณ 5 บาทไทยครับก็ถือว่าค่อนข้างสูงกว่าไทยค่าเงินที่นี่ สิ่งแรกที่ต้องมาทำก็คือต้องเปิดธนาคารครับก่อนมาผมได้ไปทำ ธนาคาร ICBC ที่ไทยครับผมสามารถฝากเงินไทยเข้าในที่ ICBC ไทย แล้วก็สามารถมากดที่ตู้ ICBC ของจีนได้ครับเขาไม่ใช้เงินสดกันเลยนะครับ ส่วนน้อยมากที่จะมีแบบจ่ายเงินสดกัน ผมยังไม่เคยเห็นใครเขาใช้เงินสดกันเลยครับเนี่ยจะเป็นแบบสแกนจ่ายหมดเลย จริงๆมันค่อนข้างสะดวกครับ แต่ว่าก็จะต่างกันนิดนึง ค่าใช้ชีวิตเนี่ยครับว่ามันพอๆกับไทยนะครับ มีบางอย่างที่ถูกกว่าไทยมากๆ บางอย่างที่แพงกว่าไทยนิดนึง แต่ถ้าเกิดเป็นข้าวคิดเป็นมื้อ มันแพงกว่าไทยประมาณ 10-20 บาทครับต่อมื้อ สภาพอากาศที่นี่ ค่อนข้างที่จะ ต่างจากไทยมากๆ ค่อนข้างรุนแรงมาก เช่น ความชื้นในอากาศครับที่นี่แห้งมาก การซ้อมของผมนี่มีปัญหามากในช่วงแรกคือแบบปากผมเนี่ยแบบ แห้งแก๊กอะ แล้วผมก็ตกใจมาก ผมจะทำไงต่อดีวะเนี่ย ปากแห้งเงี้ย ผมทาลิปมันก็ไม่ช่วยอะไรเงี้ย แต่ก็ ผ่านมันมาได้ครับก็ผมก็พอปรับตัวได้แล้วตอนนี้ก็โอเค ถืออย่างหนึ่งคือมันหนาวมากครับ October ก็จะเป็นต้นฤดูใบไม้ร่วงที่นี่ก็จะเริ่มหนาวแล้วครับเดี๋ยวสิ้นปีก็น่าจะแบบหนาวมากๆ น่าจะมีหิมะตกมาดูนะครับว่าผมจะรอดไหม แต่ผมว่าน่าจะรอดนะ มาพูดถึงที่พักกันบ้างครับที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นที่พักของโรงเรียน ก็เป็นโรงเรียนเขาจัดไว้ให้ อารมณ์เหมือนเป็นโรงแรมครับ โรงแรมใกล้ๆโรงเรียน ล็อกไว้สองชั้น ให้เป็นชั้นของนักศึกษาหมดเลย เหมือนโรงเรียน เขามาคุยกับโรงแรมให้ทำแบบนี้มั้งครับ ผมไม่แน่ใจ ฉะนั้นก็จะเป็นนักศึกษาล้วนๆเลยครับ ก็อยู่เป็นแบบอารมณ์ระบบ roommate ในห้องหนึ่งสามารถพักได้3คน มีห้องแยกข้างในห้องนอนแยกข้างในเป็น3ห้อง ห้องน้ำใช้รวมกัน ห้องครัวใช้รวมกัน ก็จะมีกฎระเบียบ ในการใช้ห้องให้เราอ่าน แล้วก็ตกลงร่วมกับเพื่อนร่วมห้องครับ ค่อนข้างเป็นส่วนตัวไม่วุ่นวาย ก็อย่างที่ผมอยู่เนี่ยมันก็คือห้องผมข้างหลัง ใครอยู่ห้องใครก็ส่วนห้องเขาก็ไม่ได้ยุ่งกัน คุยกันก็แค่ตอนเจอกันนั่งอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยก็โอเค ที่อยู่อาศัยผมว่าผมโอเคนะ happy Facebook IG ส่วนใหญ่เขาก็ไม่เล่นครับ LINE ก็ไม่เล่น เขาใช้แต่ WeChat แอป WeChat เนี่ยผมประทับใจมาก เพราะว่ามันสามารถใช้ได้หลาย ๆ อย่างมีฟังก์ชันที่ครบอะอยู่ในแอปเดียว แปลภาษาได้ จ่ายเงินได้ เหมือน IG ด้วย เหมือน LINE โทรได้ แชทได้ ติดต่อได้ contact ได้ มันดีมากเลยครับ WeChat มัน work ครับ WeChat ผมว่าผมชอบ แต่เราก็จะไม่สามารถเล่น Facebook หรือ IG หรือ YouTube อะไรได้เลยครับ เราต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า VPN หรือว่ามีบางแอปที่เราไม่สามารถใช้ได้เลย อาจจะต้องหาวิธีอื่นในการใช้ ต่อมาเรื่องของภาษา ผมไปโรงเรียนผมต้องใช้ภาษาอังกฤษล้วน อยู่นอกโรงเรียนต้องใช้ภาษาจีน อย่างผมไปสั่งข้าวไปร้านข้าวไปร้านสะดวกซื้อ เขาไม่มีภาษาอังกฤษเลยนะครับ มีแต่ภาษาจีน สิ่งที่ช่วยผมได้ก็คือ WeChat นี่แหละครับ แปลภาษาประเทศจีนไม่มีภาษาอังกฤษเลยครับ ก็คือใช้แค่ภาษาจีน อย่างถ้าเราแบบงงหรือไม่เข้าใจอะไรเงี้ย เราจะถามพนักงานเราต้องพูดภาษาจีนกับเขา หรือว่าเราก็ต้องใช้ translate แล้วแปลเป็นภาษาจีนเพื่อให้เขาอ่าน มันต้องใช้จริงๆครับภาษาจีน ไม่งั้นเราก็จะงงๆคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าอยู่โรงเรียนมันก็พอเอาตัวรอดได้ครับพอเป็นภาษาอังกฤษมันก็พอได้บ้างอะไรเงี้ย ถ้าพูดถึงเรื่องอาหารที่นี่ไม่ได้ต่างกับไทยมาก ราคาก็พอๆกันกับไทย ส่วนรสชาติก็จะออกไปทางแนวแบบก้ำก้ำกึ่งกึ่งไม่ไปทางไหนสักทาง ไปทางแบบนิ่งๆ จืด ไปเค็มนิดนึง เผ็ดนิดนึงอะไรเงี้ยครับ มันก็จะต่างกับไทยที่แบบรสชาติเขาไม่ค่อยฉูดฉาดมาก ก็ประมาณนี้สำหรับการอัปเดต คิดถึงทุกคนนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้ครับ ก็คือเป็นช่วงแรกครับ ก็อยากเล่าให้ฟังเฉยๆ คิดถึงทุกคน ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ คิดถึงทุกคนจริงๆครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ